ช่วง Guide_trip สนับสนุนโดย thearokaya โทร ศูนย์ สอง สาม ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Guide_trip ทริปสนุกทุกที่ทั่วไทยกับแอนค่ะ วันนี้นะคะแอนยังอยู่ที่เกาะช้างค่ะ แอนพาคุณไปท่องเที่ยวในอีกรูปแบบหนึ่งของเกาะช้างค่ะนั่นคือ Treetop Adventure สวนสนุกบนต้นไม้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้แอนขอฟิตร่างกายก่อนนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาต้องใช้กำลังมหาศาลทีเดียวโน่น ตอนนี้นะคะแอนก็อยู่กับพี่ทีมงานของ Treetop Adventure แล้วค่ะ ไปแนะนำตัวกันเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อพี่อะไรคะ
ชื่อพี่เปิ้ลค่ะ
ทำหน้าที่อะไรยังไงบ้างคะ
ก็คือดูแลทุกอย่างของ Treetop ของเราอะค่ะ
ค่ะงั้นแอนขอถามคำถามแรกเลยแล้วกัน Treetop เนี่ยมีความเป็นมายังไงบ้างคะ
ค่ะเริ่มแรกนะคะ ก็คือบอสของที่เนี่ยคุณณัฐพลไข่มุกนะคะ
ค่ะ
เขาจะ ติดตามคุณพ่อไปต่างประเทศต่างๆนะคะ เขาได้เรียนรู้เขาได้เห็นสิ่งแวดล้อมต่างประเทศ แล้วเขาก็ได้เห็นกิจกรรมแบบนี้ที่เมืองนอก ซึ่งในฝรั่งเศสเนี่ยเขาบอกว่ามีสวนสนุกแบบนี้ถึงห้าร้อยแห่ง
ห้าร้อยเลยเหรอคะ
ห้าร้อยแห่งเลยค่ะ
แล้ว Treetop นี่คือเป็น
Treetop ของเราเนี่ยคือเป็นเจ้าแรกเลยเจ้าเดียวของประเทศไทยค่ะ
อืม
Hey ho, let's go! I'm gonna start a riot. You don't wanna fight it. One, two, you. Don't tell me what to do. I don't wanna be like you. Can't you see? It's killing me. I'm my own worst enemy. Knock me down, I'll keep on moving. It's the art of losing.
แล้วทำไมถึงมาเลือกเกาะช้างคะ
ตอนแรกนะคะบรรดาบอสเขาก็เดิน survey ต่างๆว่า location ให้ไหมคะพื้นที่ให้ไหม
ค่ะ
ป่าไม้ให้ไหมป่าไม้นั้นทีนี้ว่าต้นไม้ให้ไหมสมบูรณ์ไหมคะแล้วก็พอเราสร้างตรงนี้ปุ๊บโอเคตรงนี้มันสมบูรณ์หนึ่งมันติดทะเลติดวิวไม่ไกลจากกรุงเทพ
อืม เห็นบอกว่าที่ Treetop เนี่ยรักษาป่าไม้ด้วยยังไงคะ อุปกรณ์ก็ค่อยเต็มไปหมดเลย
ค่ะอันนี้คือเป็นใจสำคัญในการสร้าง Treetop ของเราค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็ภูมิใจอย่างมากเพราะว่าการสร้างแต่ละฐานเนี่ย ส่วนประกอบของเราจะไม่มีตะปูแต่เราจะมีไขน็อตกับสกรูยึดติดกับต้นไม้โดยไม่มีการต่อเข้าไปในเนื้อไม้
อืม อืม
ทุกอย่างจะเป็น ธรรมชาติล้วนๆพื้นที่ของเราทั้งหมดห้าไร่นะคะ
อืม
เราจะมีทั้งหมดสองคอร์ด
ค่ะ
อันดับแรกเราต้องทำ training ก่อนนะคะแล้วเราก็จะไปคอร์ดสีฟ้าคอร์ดสีฟ้านี่ก็ไม่ใช่จะง่ายๆนะคะ สอนให้กับทุกคนเรียนรู้การใช้อุปกรณ์ซะก่อนนะคะเสร็จแล้วพอจบจากคอร์ดสีฟ้าที่สิบห้าฐาน เราก็จะไปฐานสีแดง
อืม
ฐานสีแดงของเราได้เป็นจุดสุดยอดเพราะว่ามันจะเป็นความสูงที่ยี่สิบเมตรแล้วก็ความยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
อืม ร้อยห้าสิบเมตรกับสูง
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเมตรค่ะ
สูงยี่สิบเมตรเท่ากับตึกตึกห้าชั้นได้มั้ง
ตึกห้าชั้นได้มั้ง
แต่ว่าตอนนี้แอนอยากเล่นแล้วล่ะค่ะพี่เปิ้ลเราต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างคะ
อ่าได้เลยค่ะตัวนี้คืออุปกรณ์ของเรานะคะจะจับน้องแอนมาแต่งตัวแล้วค่ะน้องแอนพร้อมที่จะรบไหมคะ
พร้อมค่ะ
ค่ะ
Did think I'd have to choose? Did think I'd wear brown shoes? Did think that I'd ever have to read about this in the news? You're gonna have a go? Well, I don't want to know.
ตอนนี้เราก็อยู่จุด training แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
train อย่างแรกคือ
ต้องเรียนรู้การใช้อุปกรณ์ก่อนตรงนี้คือ carabiner นะคะ
อ่ามีเนี่ย
ค่ะตัวนี้เรียกพูลี่นะคะ
ค่ะ พูลี่อันนี้
ค่ะนี่
เอาไปห้อยอย่างนี้เหรอคะเพราะว่ามีลูกกิ้งอยู่ตรงนี้ไม่ได้ว่า
<laughs> ล้อเลื่อนค่ะภาษาไทยล้อเลื่อนอ่าน้องแอนพร้อมไหมคะจะดูพี่เปิ้ล
รอ
training ก่อนไหมคะ
ดูเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะนะคะค่ะตรงนี้เราจะเป็นเทปสีแดงนะคะหนึ่งอันแล้วก็มาหนึ่งอันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเห็นไหมสองอัน
ค่ะ
แล้วก็จับขึ้นตรงนี้เราจะมีเทปสีแดงนะคะน้องแอนตรงนี้อันหนึ่ง
อ๋อคือต้องแปะตามเทปสีแดงใช่ไหมคะอันหนึ่ง
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อันนี้อันหนึ่ง
Without being generic, you're out to impress. I bought my public, you never exist if you wasn't generic. You're out to impress. I bought my public, I'll never forget how all this begun, and I will never regret the thing I have done.
ไป ไป
You would never exist without us, so maybe I do.
ว้าว อุ้ยต้องมันแน่เลย
You say
มาเลยค่ะ
ไปหาธรรมชาติแล้ว
nothing,
โอ๊ย
so you'll always mean
เราก็จบ training แล้วนะคะ
ค่ะ
ต่อไปเราก็จะสู่ฐานเป็นจริงๆละ
ไปตรงไหน
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
Come on,
เราจะมาเริ่มเล่นที่ฐานสีแดงกันเลยละกันค่ะ
still can. Yeah, come on while it still stands, burning in my head.
ที่เดินมาถึงก็เหนื่อยแล้วอะ มันสั่นได้ด้วยอะ เฮ้ยอันนี้มันไปกี่เมตรนะคะ ร้อยห้าสิบเลยอะ
Towards the skies, they are.